เทศบาลตำบลsamngaoยินดีต้อนรับ พระธาตุลอยศักดิ์สิทธิ์ อิทธิฤทธิผาsamngao ขุนเขาเสียดฟ้า ตระการตาเขื่อนภูมิพล ยนต์พระธาตุแก่งสร้อย ดอยพระบาทเขาหนาม ลือนามลำไย กล้วยไข่รสดี อำเภอsamngao เป็นอำเภอที่อยู่เหนือสุดของจังหวัดตาก แวดล้อมไปด้วยธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ แม่น้ำปิง และเขื่อนภูมิพลที่พวกเรารู้จักกันดี และนอกจากนี้ เทศบาลตำบลsamngao องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่อยู่ใกล้ชิดกับประชาชน และมุ่งมั่นที่จะพัฒนาท้องถิ่นให้มีความเจริญพร้อมทั้งตอบสนองกับความต้องการของประชาชน โดยใช้หลักการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี และสังคมที่ดี เป็นแนวทางปฏิบัติภายใต้วิสัยทัศน์ ตรงเวลา รู้หน้าที่ มีวินัย จิตใจอาสา มุ่งพัฒนาชุมชน ภายใต้การบริหารงานของ นายสุมิตร มหาวัน ดำรงตำแหน่ง นายกเทศมนตรีตำบลsamngao นายแผนปัญญะ ดำรงตำแหน่ง รองนายกเทศมนตรีตำบลsamngao นางสาววิลาวัลย์ปันนา ดำรงตำแหน่ง รองนายกเทศมนตรีตำบลsamngao นายชาลีโพสี ดำรงตำแหน่ง เลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลsamngao นายธีระกาญจนะนาภา ดำรงตำแหน่ง ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลsamngao สมาชิกสภาเทศบาลเขต1นางสาวพิกุลสาลี นางทัศนาเขาหลวง นายลังสรรค์จันตา นายลวดตะคำ นายอดุลทิยะใจ นายศักดินันแสนปันตา สมาชิกสภาเทศบาลเขต2นายดนัยจิ๋วเอื้อย นางเทียมตาหานทอง นางจุลีสิริรัตน์ นายสวัยเตจะ ดาบตำรวจสุภโชค ชีวะไทย ดำรงตำแหน่งประธานสภาเทศบาลตำบลsamngao และนายอุดรคำเจ๊ก ดำรงตำแหน่งรองประธานสภาเทศบาลตำบลsamngao พันจ่าโทอิสริยะอินทแสง ดำรงตำแหน่งปลัดเทศบาลตำบลsamngao นายเฉลียวภูดอนตอง ดำรงตำแหน่งรองปลัดเทศบาลตำบลsamngao ดำเนินงานภายใต้ยุทธศาสตร์ 8 ด้าน ดังนี้ ด้านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อให้ประชาชนได้รับบริการสาธารณะด้วยความสะดวกสบายมากขึ้นอย่างทั่วถึงและเสมอภาค โดยการดำเนินงานเกี่ยวกับการก่อสร้าง และปรับปรุงถนน ทางเข้า ทางระบายน้ำ ขยายเขตไฟฟ้าสาธารณะ และระบบความปลอดภัยด้านการจราจรในชุมชน ให้เกิดประสิทธิภาพและลดความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สิน ด้านการเสริมสร้างเศรษฐกิจเพื่อชุมชน ส่งเสริมอาชีพของประชาชนในด้านการเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร และการแปรรูปสินค้าทางการเกษตร เป็นแหล่งผลิตอาหารปลอดสารพิษ พัฒนาอาชีพของประชาชนและกลุ่มอาชีพ เพื่อส่งเสริมการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ ขยายโอกาสในครัวเรือน ด้านชุมชนเข้มแข็ง ส่งเสริมคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ สืบสานวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น ส่งเสริมการกีฬาและนันทนาการ พร้อมทั้งดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ด้านการพัฒนาสังคมแห่งการเรียนรู้ สนับสนุนระบบการศึกษาท้องถิ่น ให้เกิดการเรียนรู้ทั้งในระบบและนอกระบบ รวมถึงการเรียนรู้ตามอัธยาศัย ตลอดจนการส่งเสริมให้มีการจัดการเรียนการสอน หลักสูตรท้องถิ่นในระบบโรงเรียน เรียนระบบดาวเทียม ด้านการบริหารจัดการและอนุรักษ์ สร้างจิตสำนึกและความตระหนักของประชาชนต่อการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ให้มีความรับผิดชอบต่อสังคมส่วนรวม โดยการลดขยะมูลฝอย ปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สวยงาม ด้านการสาธารณสุข เพื่อให้บริการด้านสาธารณสุขขั้นพื้นฐานแก่ประชาชนอย่างทั่วถึง โดยส่งเสริมให้ประชาชนดูแล เอาใจใส่ ด้านสุขภาพและอนามัย โดยการออกกำลังกาย ด้านการเมืองการบริหารจัดการ เพื่อสนับสนุนประชาชนทุกภาคส่วน ให้มีส่วนร่วมในการพัฒนา และสนับสนุนตามยุทธศาสตร์ การบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน และองค์กร ให้มีขีดความสามารถในการพัฒนา ด้านการกระจายอำนาจ และสนับสนุนนโยบายรัฐ เพื่อปฏิบัติและดำเนินการตามภารกิจ ในการบริการสาธารณะ ให้เกิดประสิทธิภาพต่อสังคมโดยรวม โดยการส่งเสริมการดำเนินงานโครงการต่างๆ เพื่อตอบสนองนโยบายของรัฐบาล และยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัด เทศบาลตำบลsamngao ดำเนินการตามยุทธศาสตร์ในเบื้องต้นทั้ง 8 ด้าน โดยยึดหลักการทำงานเชิงระบบโปร่งใสและตรวจสอบได้ โดยเน้นการดำเนินงานให้อยู่บนพื้นฐานของความต้องการของประชาชน และสอดคล้องกับเหตุการณ์ปัจจุบัน เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาล โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การดำเนินงานต่างๆ จะไปได้ต้องได้รับความร่วมมือของทุกภาคส่วน เพื่อมุ่งหวังให้เทศบาลตำบลsamngao บรรลุตามเป้าหมายการพัฒนาท้องถิ่น ให้ไปสู่การเป็นsamngao เมืองน่าอยู่อย่างยั่งยืนตลอดไป
ป้อมึงเอา